สวัสดีครับ Crucifer นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Diablo three Challenge Rift Challenge ที่ สองร้อยสิบแปด ของ Server Europe นั่นเอง และสัปดาห์นี้เราอยู่กับ Demon Hunter กันนะฮะ ต้องขออภัยที่มาช้านะฮะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Europe เพราะว่านะไปทำงานมา <laughs> เคก็เลยได้มาจัดการเซิร์ฟเวอร์ Europe ตอนนี้นะฮะ โอเค ดูก็รู้แล้วว่าน่าจะเป็น UE แหละ แถมมีนี่ด้วย Doomslinger Ethereal มา โอ้ มาขึ้นทิปอะไรกันตอนนี้ มา มาดูกัน โอเช เซต Unhallowed Essence นะครับ เซตเป็นละสองชิ้น Skill Generator จะ generate เพิ่มสอง Hatred นะฮะ คือ generate มากกว่าเดิม ไอ้ generate hatred อ่า โอเค generate hatred เพิ่มขึ้นสอง แล้วก็ generate discipline ขึ้นหนึ่งนะฮะ โอเค แล้วก็เซตโบนัสสี่ชิ้น ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ damage reduction และ deal หกสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็นเวลา แปด วินาทีนะฮะ ถ้าเหอะเอ่อ ถ้าหากว่าศัตรูไม่ได้อยู่ในระยะ สิบ ยาร์ดของคุณนะฮะ ก็คือเป็นเซตที่ต้องรักษาระยะห่างระหว่างตัวเรากับศัตรูไว้นั่นเอง โอเค แล้วก็เซตโบนัสหกชิ้นนะครับ Skill Generator ของเรา Multi Shot และ Vengeance จะทำ Damage เพิ่มขึ้น สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สำหรับทุก point ของ Discipline ที่เรามี โอเค นะ ก็ตามนั้นฮะ สรุปก็คือชีวิตนี้ขึ้นอยู่กับ สกิลทั้งสามนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Generator Multi Shot แล้วก็ Vengeance เรามาดูกันดีกว่าของที่เหลือมีอะไรบ้าง โอเค เรามี Set Bastion of Will นะฮะ เมื่อใช้ Resource Generate นะฮะ แล้วก็ Resource Spending นะฮะ จะเพิ่มพลังโจมตีอย่างละ ห้าสิบ นะฮะ โอเค อย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เป็นเวลา ห้า วินาที ก็คือสลับกันใช้นะฮะ จะเพิ่มพลังโจมตีได้สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเค ของที่เหลือที่น่าสนใจก็ ก็จะไปมีแล้วนะ ก็มีนี่ String of Ear นะครับ ลด damage ของ Melee Attack นะฮะ damage ระยะประชิดนั่นเอง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อืม เอ่อ อันนี้ Daneta Split เราดูแล้วก็ไม่น่าจะมีสลักสำคัญเท่าไหร่นะ นอกจากว่าจะทิ้งโคลนไว้เป็น decoy แค่นั้น หลังจากที่เราใช้ wall ที่เหลือจะมีนี่ Doomslinger อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของซีซั่นนี้เนอะ Doomslinger เอ่อ มันมีบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage สำหรับ Demon Hunter ทุก skill อยู่แล้ว เพราะงั้นยังไงก็แรงอยู่แล้วล่ะ ยิ่งมีความสามารถเซตเต็มยิ่งแรงอยู่แล้ว ไหนดูซิดูซิในส่วนของ มี Passive Perfectionist นะครับ ที่ว่าทำอะไรได้นะลืมละ Perfectionist ถ้าจะไม่ผิดจะลด cost การใช้ Discipline ด้วยใช่ไหม แล้วก็เพิ่ม All Resist น่าจะไม่ผิดนะ ในส่วนของตัว Power นะครับเป็นจำชื่อธนูไม่ได้แล้วอะแต่ว่าชอบเรียกธนูเหยี่ยว เพราะว่ามันเป็นความสามารถเพิ่มของ Entangling Shot แต่ว่าใน build ไม่มี Entangling Shot เลย เพราะงั้นเราจะข้ามไปเนอะโอเค ในส่วนของ Cube นะครับ Cube เรามีอ๋อเดี๋ยวก่อนวกกลับมานิดที่ gem gem มี Bane of Powerful นะฮะ แต่ว่า rank แค่ยี่สิบสอง อาจจะไม่ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเจอ Elite หรือว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Damage Reduction เมื่อเมื่อโดน Elite โจมตีนะ แต่ว่าอย่างน้อยก็มีหลังจากฆ่า Elite ตัวแรกอะจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Damage เป็นเวลา ห้าสิบสอง วินาที ซึ่งโดยปกติแล้วยังไงก็เพียงพอสำหรับการฆ่า Elite ชุดต่อไปอยู่แล้วเนอะโอเค ตัดมาที่ gem อื่นบ้าง gem อื่นเรามี Gem of Efficacious Toxin นะฮะ อันนี้ไม่ใส่ rank เลยเนอะเพราะงั้น Damage ก็เบาบางกันไป Poison all enemy hit for สองพันอ่า สองพันเปอร์เซ็นต์ Weapon damage over ten second ก็คือทำให้ศัตรูติด Poison นะฮะ มีความแรง สองพันเปอร์เซ็นต์ Weapon damage เป็นระยะเวลา สิบ วินาที แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบสำคัญเท่าไหร่เนอะเอ่อแล้วก็จะมีนี่ Stone of Vengeance Level เจ็ด เอง สรุปว่าไม่ไม่ได้ปลดล็อก ยี่สิบห้า สักอันเลย
Follow you if we just.
โอเค Stone of Vengeance ครับไซดิไซดิอ่านว่าไซปะ น่าจะไซนะ Stone of Vengeance Damage deal เพิ่มขึ้น สี่จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ต่อทุก สิบ ยาร์ดนะฮะ แล้วก็ คือ damage จะเพิ่มขึ้นระหว่างระยะยาร์ดที่เราห่างจากศัตรูนะฮะ เพราะงั้น damage สูงสุดก็คือที่ ห้าสิบ ยาร์ดนะฮะ ยี่สิบสองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆยิ่งไกลยิ่งดี ซึ่งก็เป็นคอนเซปต์ของเซต Unhallowed Essence อยู่แล้ว โอเค โอเค มาดูในส่วนของ cube เรามี Visage of Ghoul นะฮะ อ่า Vengeance จะเวลาใช้จะได้ rune Dark Heart ด้วยเพราะงั้น อันนี้น่าจะใส่ rune Seed ปะ เอ้า เดี๋ยวนะ แล้วทำไมล่ะ คือ Visage of Ghoul ก็ มันก็ให้ rune Dark Heart อยู่แล้วต่อให้เราใส่ rune อื่นก็ตาม แต่นี่ก็ใส่ Dark Heart ซ้ำไปอีก เออแปลก คนบิวเขาคิดอะไรของเขา บิวเหมือนคนเล่นไม่เป็นอะ Ring of Royal กันเดินนะฮะ อันนี้ทำให้ใส่ทำให้ลดจำนวน set item ที่ต้องใช้ในการในโบนัสหนึ่งชิ้นสำหรับโบนัสที่มีสองชิ้นขึ้นไป ก็นะเขาเอาเสื้อนี้มาทดแทน Black Feather ถ้า dodge หรือว่าโดนโจมตีด้วยการโจมตีระยะไกล จะปล่อย Homing Rocket สวนกลับไปนะฮะ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Weapon Damage Physical แต่ก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะว่านะ ส่วนใหญ่ก็เน้นการโจมตีไม่โดนอยู่แล้ว โอเค อืม มาดูในส่วนของ skill ดีกว่าครับ สามอย่างที่ UE จะทำงานร่วมด้วยก็คือ หนึ่ง นี่ Hungering Arrow Serrated Arrow อันนี้ อ่า เพิ่ม ไอ้นี่เพิ่ม Hatred ที่ generate ได้ โอเค ก็มี Multi Shot Full Broadside อืม อันนี้จำไม่ได้แล้วครับว่า rune ใช้ทำอะไร น่าจะเพิ่ม damage ปะไม่แน่ใจ อ่า แล้วก็มี Vault Tumbler นะครับ อันนี้ Tumbler ลด Discipline Discipline Cost นะครับ เมื่อใช้ Vault ต่อเนื่องโดยทันทีนะฮะ ใน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เมื่อใช้ Vault แล้ว หากใช้ Vault ครั้งต่อไปทันทีจะลด Discipline Cost นะฮะ โอเค เอ่อ Companion นะครับ Wolf Companion อันนี้ เรียกหมาป่าออกมาโจมช่วยโจมตีได้ แล้วก็หาก Active แล้วก็จะเพิ่ม Increase Damage ให้เป็นเวลาสั้นๆ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะฮะ Preparation Invigoration อันนี้นี่คือเพิ่ม Maximum Discipline นะฮะ เพราะว่าเซตความสามารถของ UE เนี่ย อ่า มันจะแรงขึ้นตามจำนวน Maximum Discipline ที่เรามี ไม่ คือต้องบอกว่าแรงขึ้นตาม Discipline ที่เรามี เพราะงั้นการเพิ่มขีด Maximum Discipline น่ะ ถึงว่าจำเป็นมาก เพราะว่ามันจะทำให้ Damage เพิ่มขึ้นตามด้วย เพราะขีดจำกัดสูงสุดมันเพิ่มขึ้นนั่นเอง โอเค แล้วก็ Vengeance Dark Heart นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะใส่มาทำไม คือมันจะไม่ต้องใส่แหละ แต่ไม่ต้องไม่ใช่ rune Dark Heart อะ <laughs> เอา rune อื่นมาก็ได้ Psycannon ก็ยังดี ดูมีหัวคิดกว่า แต่ดันเอา Dark Heart มานี่ เออคิดหนักเลย ความจริงเอามาเป็นไอ้นี่ก็ยังดีนะ เอามาเป็น seed จะดีสุดเพราะว่ามันจะได้สามารถรวม multi-shot ได้ แต่เออมาแบบนี้ซะ โอเค มาดูในส่วนของ passive นะครับ มี Blood Vengeance ครับ อันนี้เพิ่ม Maximum Hatred ยี่สิบห้า แล้วก็มากกว่านั้นก็คือหากเก็บ Health Globe จะได้ สามสิบ Hatred กับ สาม Discipline นะฮะ โอเค Sharpshooter จะได้ สี่เปอร์เซ็นต์ Critical Hit Chance นะครับ ทุกวินาที และจะ reset หนึ่งวินาทีหลังจากที่คุณทำ Critical Hit สำเร็จ โอเค แล้วก็ Archery Archery นี่เราต้องดู to อ่าเดี๋ยวก่อนนะ คือ Archery นี่ต้องดูว่าใส่ Hand Crossbow สองข้างไง เพราะงั้นมันจะได้ทั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ Critical Hit Chance แล้วก็ได้ หนึ่ง Hatred per second นะฮะ โอเค ได้สองอย่างเลยโบนัส แล้วก็เรามี Ambush นะครับ โจมตีแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับศัตรูที่เลือดมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค หลักๆมันก็คือ UE Basic อะวิวเนี้ย แต่ว่ามันมีเรื่องของ เอ่อ มี Set Bastion of Will มาด้วยทำให้ แต่มันก็ ก็ Basic Build อยู่ดีปะ <laughs> โอเคเลย งั้น ลุยเนาะ ลุยแหละ Basic Build ไม่ต้องคิดมาก แค่มันเพิ่มมากับ Ethereal แค่นั้น โอเค สาม สอง หนึ่ง
Find harmony in your abilities, my beloved. That is the key.
โอ้ เอาเรื่องอยู่เนี่ย อือหือ เจ้าพวกนี้
My hatred is too low.
เก็บหมาป่าไว้ boost damage เอานะครับ
Feel my wrath.
อืม power โอเค ค่อยดูมีนั่นขึ้นมาหน่อย
That was just a taste.
เรายังมี Dark Heart Vengeance เป็นไม้ตายอยู่นะฮะ ชิล
Not ready yet. I need more hatred to do that.
พยายามเก็บ อ่า พวก Health Globe ไว้นะฮะ
You won't survive that.
โอเค
You won't survive that.
อื้อหือ เจ็บเลยทีนี้
Darkness awaits you!
น่ารำคาญมากตัวกบเมื่อกี้ Reaper โอ้โห เยอะ ลุงงี้น่าใช้ไอ้นี่ไปก่อนก็ดี
Revenge.
สาเหตุที่ไม่อยากใช้ก็นี่แหละดูตอนนี้ โอ้โห คือ Vengeance Dark Heart น่าจะเอาไว้ใช้เผด็จศึกด้วยแหละประเด็น แล้วตอนนี้คือสภาพไม่พร้อมเผด็จศึก ด้วยประการทั้งปวง
Don't guardian of nature.
อืม นั่น โอ้โห ไม่ทัน
My hatred is too low.
คือ ขอโทษนะ ต่ำมาก Damage Reduction อะ คือมี มีแค่นี้อย่างเดียวจริงๆ ยู อี งั้นต้องไปให้เร็วฮะ
That was a worthy attempt. Do try again.
โอเค งั้นคราวนี้จะเอาจริงละ เอาให้ผ่านละ เอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง
Remember that a different path will yield different results.
จำได้ว่ามีอีกสองชุดแรกตรงนี้ เรียกมา เรียกมาให้หมด โอ้โหย โห โดนอะไรแบบตายโง่ๆ เดี๋ยวเอาใหม่นะฮะ โอเค โอเค พร้อม สาม สอง หนึ่ง
Are you ready? Quickly now.
Not enough hatred. My strength is back.
อื้อหือนี่ขนาดมี Dark Heart แล้วนะ ไปอย่างรวดเร็ว ช่วงโอกาสทอง ได้ power แล้วต้องใช้ฮะ
That was just a taste. I'm still waiting. I am ready. I must heal.
อื้อหือเจ็บตัวหนัก โอเคจำได้ทางนั้นตัน
I need more hatred to do that.
ช่วงนี้ช่วงโอกาสทองฮะ ต้องฆ่าให้หมดก่อน
My hatred is too low.
โอเค ชิวหมดแล้วต้องระวังแล้วตอนนี้ โอ้ ตัวปัญหามาแล้ว
I feel better now.
หืม มาทั้ง
I wish I could do that.
เยอะเยอะเยอะ
Not enough hatred.
นี่ไงเอาคืน จำได้ว่ามี Frozen Pulse แต่ไม่เป็นไร เหมือนจะเคลียร์แล้ว น่าจะใช่ตัวเดียวกันเนาะ
I wish I could do that.
อื้อหือ จนได้ อุ้ย มี โอเค เหมือนเป็นคีย์มาช่วยชีวิต
Darkness awaits you!
โอเค ที่ชั้นสามมีทั้งชิลทั้ง ไอ้นี่เลย
I must wait longer.
อื้อหือ โอ้โห โดนล้อม เกลียดมาก
Bleed, you filth!
โอ้ย เกิดตรงไหน ตรงโน้น โอ้โห ไกลเลย
My hatred is too low.
โอเค โอเค ได้แล้วฮะ โอเค ก็ถือว่า ลำบากอยู่พอสมควรเลยนะ สำหรับของยุโรป หลักๆเลยก็คือ พยายามไปให้เร็วนะฮะ ด้วย Vault Tumbler แล้วก็โจมตีหลักๆจะเป็น Hungering Arrow สลับกับ Multishot Full Broadside นะฮะ เอ่อ ส่วนเรื่องถ้าหากว่า Vault แล้ว Discipline ลดลงน้อยเนี่ย ก็ใช้ Preparation เติมเอา แล้วก็ Companion Wolf Companion เนี่ย พยายามใช้ให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำไปได้แล้วกัน แล้วก็หลายแล้วก็แล้ว <laughs> เออ พยายามเก็บ Health Globe ให้ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีตัว Passive นะฮะ Blood Vengeance ทำให้เราได้ Hatred กับ สาม Discipline เพิ่มขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องทำการยิง Hungering เพิ่มเติมเลย แล้วก็เราจะมี อ่า Hatred ไว้ spam ในส่วนของ Multi Shot ด้วย เพราะว่า Multi Shot จะเป็น skill ยิงหลักอยู่แล้ว ส่วน Hungering นี่ยังไงก็ใช้แค่อ่าเป็นหลักคือทำให้ Trigger Bastion of Will ทำงาน รวมถึงเอ่อ Generate Hatred ด้วย โอเค หลักๆก็คงมีแค่นี้แหละ โอเคครับ นั่นคือทั้งหมดของ Challenge ที่ สองร้อยสิบแปด ของ Server Europe นั่นเองครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และติดตามนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรอ่าจะเป็น Challenge ประเภทแบบไหนนั้น ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน พบกันใหม่เมื่อ Sanctuary ต้องการครับ สวัสดีครับ